รักที่ไปไม่ถึง ตอนจบค่ะ เมื่อคิรินกลับไปที่พักของเขาแล้ว วรรณาหญิงสาววัย 24 ปีทำงานเป็นพนักงานต้อนรับในร้านกาแฟของรัตยา รีบเดินเข้ามาหาเธอด้วยความอยากรู้ พี่ยา พี่ให้เขาเซ็นสัญญาแบบนั้นมันไม่โหดไปเหรอคะ รัตยาส่ายหน้า ความจริงมันน้อยไปด้วยซ้ำสำหรับผู้ชายแบบคิริน หญิงสาว ชื่อวรรณายิ่งอยากรู้มากขึ้นอีก จึงเดินเข้าไปใกล้ๆรัตยา2 ปี ห้ามเข้าใกล้ ห้ามเจอกันมาละ2 ชั่วโมง พี่คะ พี่ไม่ใช่สาวรุ่นๆนะคะ ถ้าเขาหนีกลับประเทศไปก่อนล่ะคะ รัตยาหัวเราะ ก็ดีนะสิ มันเป็นข้อพิสูจน์ว่าเขาไม่เคยรักพี่เลย สาเหตุที่พี่ให้ระยะเวลา2 ปี เพราะว่าการหย่าของวีนากับเขานั้น วีนาเป็นคนขอหย่า เขาไม่ได้เป็นคนขอหย่าด้วยตัวเอง รัตยาเก็บเอกสารใส่ลงในซองกระดาษ เงยหน้าขึ้นมองวรรณา เรื่องแค่นี้ไม่ใช่เรื่องลำบากอะไร เขาต้องใช้ความอดทนและรอคอยเพื่อพิสูจน์ว่ารักพี่จริง เมื่อคิรินกลับมาถึงที่พัก หลังจากการเซ็นสัญญา คิรินได้แต่หวังว่า ความรักครั้งนี้ไม่ใช่ความรักที่เหมือนเดิม แต่มันอาจจะเป็นรักที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้2 ปีผ่านไป รัตยายืนอยู่หน้าร้านกาแฟของตัวเองมองดูบรรยากาศที่คุ้นเคย แต่ในใจกลับรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เธอคิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านไปอย่างช้าๆ คิรินทำตามข้อสัญญาทุกข้อ ไม่เคยเข้าใกล้เธอเกินที่กำหนด ไม่เคยฝ่าฝืนเวลา และไม่เคยขอเลิกสัญญานั้นเลย วันนี้เป็นวันสุดท้ายของข้อตกลง รัตยายืนมองถนนหน้าร้านราวกับว่ากำลังรอคอยอะไรบางอย่าง ทันใดนั้น เสียงกระดิ่งที่หน้าประตูดังขึ้น เธอหันไปพบคิรินที่ก้าวเข้ามาด้วยรอยยิ้ม เขาดูสงบและมั่นคงกว่าที่เคย ครบ2 ปีแล้วนะครับ เขาพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น รัตยาพยักหน้าช้าๆ ใช่ค่ะ ครบแล้ว คิรินหยิบซองเอกสารที่มีสัญญาอยู่ในนั้นแล้วยื่นให้เธอ นี่คือเอกสารที่ผมเซ็นรับรองว่า ผมทำตามข้อตกลงทุกอย่าง ผมพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ผมรักคุณจริงๆ เธอรับซองมาเปิดดูก่อนจะเงยหน้ามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม แล้วตอนนี้คุณต้องการอะไรคะ คิริน เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วมองเธอด้วยแววตาจริงจัง ผมอยากจะขอสัญญาฉบับใหม่ครับ สัญญาที่จะอยู่ข้างคุณตลอดไป ไม่ใช่แค่2 ปี แต่เป็นทั้งชีวิต หัวใจของรัตยาเต้นแรง เธอเผลอยิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัว ความรักที่เคยหวาดกลัว ค่อยๆกลับมาเต็มหัวใจอีกครั้ง แล้วฉันต้องเซ็นสัญญาอะไรอีกด้วยหรือเปล่าคะ เธอถาม พร้อมกับหัวเราะเบาๆ คิรินยื่นมือออกมา แค่จับมือผมไว้ก็พอครับ รัตยามองมือที่ยื่นแล้วค่อยๆวางมือของเธอบนมือของเขา ความอบอุ่นจากฝ่ามือของคิรินทำให้เธอรับรู้ว่า ความรักที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลา แต่อยู่ที่การกระทำของหัวใจที่มั่นคงของคนสองคน ผมไม่อยากให้คุณกลับมาเพราะสงสารผม คิรินพูดขึ้นในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินที่ริมแม่น้ำ รัตยาหัวเราะเบาๆ ฉันไม่เคยสงสารคุณ ฉันแค่รู้ว่าเราสองคนเดินผ่านอะไรมาด้วยกันมากมาย บางทีเราอาจจะเริ่มต้นใหม่ในแบบที่ดีกว่าเดิมก็ได้ คิรินยิ้ม ดวงตาของเขาสะท้อนแสงอ่อนๆของดวงอาทิตย์ เขาไม่ได้ต้องการคำสัญญาในทันที สิ่งที่เขาอยากได้คือ ความรัก และงานมงคลสมรสระหว่างเธอกับเขา สายลมเย็นพัดผ่านริมทะเลสาบ เงาสะท้อนของดวงจันทร์ส่องประกาย ระยิบระยับบนผืนน้ำ รัตยายืนมองทิวทัศน์เบื้องหน้า หัวใจสงบสุขมากกว่าครั้งไหนๆ เธอเคยคิดว่าเรื่องราวของเธอและคิรินได้จบลงไปแล้ว แต่โชคชะตากลับนำพาให้เขากลับมาในเวลาที่เธอเข้มแข็ง พอที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง รัตยา เสียงของเขาดังขึ้นเบาๆ เธอหันกลับมา และสิ่งที่ทำให้เธอแทบจะหยุดหายใจ คิรินคุกเข่าลงตรงหน้าเธอ แหวนวงประกายอยู่ในมือของเขา ผมเคยปล่อยคุณไปครั้งหนึ่ง เพราะผมไม่กล้าพอที่จะต่อสู้เพื่อคุณ คิรินพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่วันนี้ผมกลับมาไม่ใช่เพราะผมต้องการแก้ไขอดีต แต่เพราะผมอยากจะสร้างอนาคตกับคุณ รัตยามองชายหนุ่มตรงหน้า เขาไม่ใช่เด็กหนุ่มที่ลังเลอีกต่อไปแล้ว แต่เขาเป็นผู้ชายที่พร้อมจะก้าวไปข้างหน้ากับเธอ เธอยิ้ม ดวงตาของเธอมีน้ำตาคลอเบ้า ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข แต่งงานกับผมนะครับ คิรินซับน้ำตาให้เธอพร้อมจุมพิตที่แก้ม ตกลงค่ะ ฉันจะแต่งงานกับคุณ คิรินลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว กอดเธอไว้แน่นราวกับว่าเธอจะหายไปอีกครั้ง คืนนี้ดวงจันทร์เป็นพยานให้กับรักที่เคยไปไม่ถึง แต่สุดท้ายมันก็เดินทางกลับมาถึงที่หมายอย่างสมบูรณ์ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม พี่นันจะฝากไว้ว่า ความรักที่แท้จริงอาจจะต้องใช้เวลา อาจจะต้องผ่านความผิดพลาด แต่สุดท้าย มันจะหาทางกลับมาหาคนที่ใช่เสมอ ขอให้ทุกคนมีความสุข สมหวังในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ หากชอบเรื่องราวที่เล่า อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่นัน อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณชอบเนื้อหาเพื่อให้เป็นกำลังใจให้พี่นันทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ